ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะพบพ้อกับพี่จ่าตอนดึกๆคือเก่าครับตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้วพี่น้องไม่ต้องอย่างมากมายดอกมื้อนี้นะครับนะมื้อนี้ผมได้เมนูเป็นนะเป็นก้อยหอยเชอรี่นะครับนะคัดแต่หัวใหญ่ๆครับผมเฮ็ดเป็นก้อนโคโลคิรีครับนี่ นะ เฮ็ดเป็นก้อนโคโลคิรีเลยครับนะอันหัวใดที่มันใหญ่ผมก็ผมก็ตัดนะครับพี่น้องนี่ครับผม ผมก้อยใส่หัวปีครับนะใส่ปีกล้วยนะสำหรับผักกับเฮานะครับเหลือเมื่อคืนนี้นะผมแช่ตู้เย็นไว้ผมไม่ได้ทิมนะครับนะกับมีมันปูนี่แหละแล้วก็เพิ่มเติมคือมะระนะครับนะเพราะว่า พี่น้องถามหามะระไปใส่ก็ท่านเมื่อวานนี้มันเบิดผมก็เลยจัดนะมื้อนี้เลย โอ้หลายครับพี่น้องผมเฮ็ดนะ หลายดอกก็คือเก่าน่ะนะ กินข้าวแรงครับมื้อนี้ นะอาจจะกินเด็กแน่ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ แนวแซ่บอยู่แล้วนะข้าวเหนียวสิบบาทที่เก่าเลยนะใส่กล่อง มาเหนียวสิบบาทคือเก่า มื้อนี้ผมเอาช้อนมาพร้อมนะเพราะว่าสิได้สด มันบ่แม่นแนวจ้ำครับผมนี่ สดตอนช้อนง่ายๆเอาไว้เลยครับนะบ่ต้องอหย่างมากมายก็แล้วพี่น้อง เป็นต้นโคโลเคเรนะ เบื้องสีสันกับหู้นะครับว่าจะเผ็ดส่ำใด ผักมันปู พี่น้องว่า มันเป็นผักทางใต้ ผักชีลาว ผักนางเลิศ ตอนนี้ไงรถซิวเบิดอ่ะ มีเรื่องยาวหยาบเวลาเคี่ยวมันเมื่อยกาม หอยกันหยาบ ผักมันปูก็เป็นแบบจังไหนบุ ฮะ ค่อยๆบดไปเรื่อง ถ้าผู้ใดแพ้หอยนะ แนะนำว่าอย่าไปกิน แล้วก็ผมขอแนะนำนะครับว่าเมนูหอย พยายามจะเฮ็ดดิบครับเพราะว่าพยาธิมันหลาย นะพยาธิมันก็คือพยาธิอย่างอื่นครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าพยาธิตัวเนี้ยมันกำเริบนะ ได้จ่อหลังนะครับผมบอกไว้ก่อนอ้าโถ ผมเฮ็ดตอนไงนะ ผักชีลาว กับผักมันปู เป็นผักที่บดแบบเนื้อยกามไม่ดี มันหลายผักคือว่าบ่รู้สิกินผักอย่างเดียว คำสุดท้ายของเขาสิบบาท ผมกินมื้อละสิบบาทนะ แล้วก็ได้หลายพร้อม เดี๋ยวตอนนึง คำสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็บ่ได้เอาทิมนะครับพี่น้อง ผมก็ แช่เย็นนะครับ ไว้กินก้อนไปเฮ็ดงานมื้ออื่นนะครับนะ นะครับนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับผมนะเป็นเมนูบ้านๆนะเป็นการก้อยหอยนะครับนะหอยเชอรี่ นะหอยเชอรี่บ่เป็นหอยนานะครับ ผู้ลงคนยังแยกบ่ออกระหว่างหอยเชอรี่กับหอยนาครับผม หอยเชอรี่นะครับมันเป็นศัตรู ศัตรูของเขาครับพี่น้อง นะมองไหนมีหอยเชอรี่นะครับนามองนั่น บอกเลยว่าบ่เหลือครับนะมันจะไปกัดกิน มันจะไปทำทำลายต้นเขา แต่ว่าซุมื้อ นะครับทางผมหอยเชอรี่ก็เริ่มดับแล้วครับพี่น้อง ดับเพราะอย่างที่ ดับเพราะนกครับนะนกปากห้างมันมาลงพี่น้องนะมันก็เลยเริ่มหายาก อันไหนที่เขาหาได้เขาก็หานะพี่น้องนะอันไหนที่เขาหาไม่ได้เขาก็ต้องไปแลกเปลี่ยนนะครับเนาะเอาเงินตราไปแลกเปลี่ยนเอานะมันค่อยจะได้กินครับพี่น้องนะสุดท้ายคือเก่าครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนของพี่จ่าอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับผมนะไม่ต้องอย่างมากมายเนาะเอาไว้สำหรับนะครับผมสวัสดีครับ
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.